ความคิด เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อตัวเอง เรามาเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น พอเราเห็นคุณค่าของตัวเองปุ๊บ มันเริ่มจากอะไรรู้ไหมคะ การที่เราได้กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง เริ่มแรกเลยคือการที่เรากลับมาขอบคุณตัวเองอย่างซาบซึ้งใจ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย หลายคนนะคะในชีวิตเนี้ยเรากล่าวขอบคุณคนอื่นเยอะแยะมากมาย เราได้รับสิ่งของอะไรมาเราขอบคุณ เรารู้สึกดีกับการที่เราได้รับสิ่งต่างๆจากคนอื่น แต่เราไม่เคยรู้สึกดีกับตัวเอง ไม่เคยกล่าวขอบคุณต่อตัวเองเลยอะทั้งๆที่ร่างกายเนี้ยให้เราเยอะแยะมากมาย สิ่งสำคัญและสิ่งที่มีค่าที่สุดและแพงที่สุดในโลกใบนี้คือร่างกายของเรานะคะ เพราะถ้าไม่มีร่างกายของเราณวันนี้สิ่งต่างๆที่มีอยู่หรือสิ่งที่เราเพียรสร้างอยู่ทุกวันนี้มันไร้ซึ่งความหมายหมดเลยนะแต่ใครหลายๆคนกลับละเลยไม่ใส่ใจร่างกายของตัวเอง ไม่ใส่ใจจิตวิญญาณของตัวเองเหมือนพี่แอมในอดีต ในวันนี้สิ่งสำคัญเลยและทำให้พี่แอมกลับมามีพลัง กลับมากล้าที่จะตั้งเป้าหมาย กลับมาสร้างความฝันของตัวเอง มาเห็นเป้าหมายของตัวเองอ่ะเพิ่งมาเห็นเป้าหมายตัวเองตอนอายุสี่สิบกว่า แต่มันไม่ช้าเกินไปนะคะ พอในวันที่เรากลับมารักตัวเองได้ กลับมาขอบคุณ กลับมาเห็นคุณค่าของการมีชีวิต กลับมาเห็นคุณค่าของลมหายใจของตัวเองอะค่ะ พอเรารักตัวเองแบบนี้นะ เรามีความเชื่อ เรามีความศรัทธา เราเชื่อว่าเราเป็นได้ เราเชื่อว่าเราทำได้ พอเรามีความเชื่อ พอเรามีความศรัทธาในตัวเอง พอเรารักในตัวเองมากพอ เราจะกล้าที่จะฝัน เราจะกล้าที่จะตั้งเป้าหมาย